ในกฎการคูณข้อที่2นะครับ ในข้อนี้บอกเราว่าถ้าเรามีงานให้ทำเนี่ยหลายๆอย่างที่ทำต่อเนื่องกันนะครับต้องทำต่อเนื่องกันตอนนี้โจทย์บอกว่าเรามีอยู่ทั้งหมด k อย่าง อย่างที่1ก็ทำได้ n 1 วิธีนะครับ อย่างที่2ก็ทำได้ n 2 วิธีนะครับจนถึงอย่างที่ k ต้องทำได้อยู่ nk วิธีนะครับ แน่นอนว่า เราก็ต้องทำให้นะครับทั้ง k อย่างเนี่ยจนเสร็จสิ้นนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าก็คือเป็นงานที่ต้องทำอย่าง ต่อเนื่องนะครับ หรือนะครับ ทำ พร้อมๆกันก็ได้นะครับนะทั้ง k อย่าง แบบนี้ทั้งคู่ก็คือคิดแบบกฎการคูณนะครับ เราก็จะเอาผลลัพธ์นะครับของแต่ละวิธีแต่ละงานแต่ละงานย่อยเนี่ยมาคูณกัน นะครับจนเสร็จ ทีนี้เราก็มาดูในตัวอย่างที่8เลยนะครับ ในตัวอย่างที่8บอกว่ามีนก5ตัวนะครับจะไปเลือกเกาะต้นไม้3ต้น ได้กี่วิธี หลายๆคนก็คงจะลองเดากันได้ดูนะครับที่เรามาลองวิเคราะห์กันนะว่าทำยังไง ก็สมมตินี้ก่อน จากโจทย์บอกเนี่ยบอกว่านกเนี่ยจะไป เป็นคนเลือกนะครับที่จะไปเกาะต้นไม้ ขอวาดต้นไม้นิดนึงแล้วครูมีต้นไม้อย่างนี้ เป็นต้นที่1นะครับ ต้นที่2นะครับและต้นที่3แล้วครูก็จะมีนก นะครับ บินมา5ตัวแบบนี้นะครับเป็นนก1นก2นก3นก4นก5เป็นนกเด็กน้อยนะครับ นก5ตัวงั้นในการที่จะคิดทำยังไงดีล่ะ นะครับเราก็จะสังเกตให้ได้ว่านะครับ นกเนี่ยบินมาเนี่ยต่างคนต่างก็บินมานะครับ ต่างคนเนี่ยต่างก็บินมาบินไปบินมานะครับ แล้วเวลาเขาจะเกาะเนี่ยเขาก็จะเกาะที่ตัว ด้วยตัวเขาเองนะอย่างยกตัวอย่างเช่นนก5เนี่ยเขาก็ต้องมาคิดละเอ๊ะแล้วฉันจะเกาะต้นไหนดีนะครับ มีให้เลือก3ต้นเขาก็ต้องตัดสินใจเลือกมา1ต้นนะครับ เขาก็ต้องเลือกมา1ต้นตัวอย่างเช่นเขาอาจจะเกาะต้นที่2ประมาณนี้ก็คือ2ตัวนี้ก็คือ1จาก3วิธีนั่นเอง นะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นกตัวอื่นๆก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันว่าจะเลือกเกาะต้นไหน นะครับก็ทำให้เราพบว่า ในงานของเราตรงนี้เนี่ยก็คืออะไรครับจะสำเร็จได้นะครับก็คือนกทั้ง5ตัวเนี่ยไปเกาะต้นไม้ให้ครบซะก่อน จากนั้นเราก็จะมามองขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็จะเป็นนก 1 นก 2 นก 3 นก 4 นก 5 ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขานกทั้ง 5 ตัวอาจจะไปเกาะพร้อมกัน หรืออาจจะค่อยๆเกาะก็ได้แล้วแต่เขาแหละ ยังไงก็ต้องทำให้ครบทั้ง 5 ตัวนะครับฉันก็เป็นกฎการคูณอยู่ดี เราก็พบว่า แต่ละตัวมีวิธีตัดสินใจกี่วิธีครับ 3 วิธีนะครับ แบบนี้ นะครับฉะนั้นในข้อนี้ก็เลยตอบว่ามีค่าเท่ากับ 3 กำลัง 5 นะครับ หรือเท่ากับ 243 วิธีนะครับนั่นเอง ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าที่เราดูมาเนี่ยนะครับ เรา นกต้องเกาะต้นไม้อย่างเดียวเหรอ แล้วต้นไม้เกาะนกไม่ได้หรือไงบางคนตั้งคำถามก็คือเราไปเจอโจทย์ข้ออื่นที่เราตัดสินใจไม่ได้แล้วว่าใครจะเกาะใครกันแน่ ก็มาลองดูงี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนใหม่นะเรา ลองให้ ต้นไม้ เลือกนกเอง นะครับ ต้นไม้เลือกนกเอง เรามีต้นที่1เรามีต้นที่2แล้วก็มีต้นที่3แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มีนก5ตัว แบบนี้ ถ้าเราให้ต้นไม้เลือกนกนะครับ มีไม้1ไม้2ไม้3ลองทายซิว่ามันควรจะเป็นกี่วิธี ถ้าบางคนตอบว่าเอ้าครูไม่เห็นยากเลยในเมื่อนกเรามี5ตัวก็5คูณ5คูณ5สิไม่ได้เหรอ นักเรียนลองดูนะครับ สมมุติว่า ในเราดูที่ตรงนี้ก่อน นะครับเราดูที่ต้นไม้ต้นแรกก่อน นะต้นไม้ต้นแรกเนี่ยถ้าเขามีโอกาสให้นกทั้ง5ตัวมาเกาะ สุดท้ายแล้วก็คือเขาต้องให้มาเกาะ1ตัวนะครับ1ตัวจาก5ตัวถูกไหม ทีนี้ครูก็ลองถ้าสมมุติว่าตอนนี้เรามีครูเขียนเลขเลยก็ได้ สมมุติว่าในต้นไม้ต้นแรกเนี่ยนะครับนก1เนี่ยก็มาเกาะ นะครับนก1เนี่ยก็มาเกาะที่ต้นที่1เรียบร้อยแล้วนะ คำถามคือ แล้วต้นที่2ยังจะมี5ตัวได้อีกไหม ปรากฏว่าไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้านก1เนี่ยไปอยู่ที่นี่แล้วจากการที่เราคิดใน5วิธีตอนแรก ในตำแหน่งของ ต้นที่2เนี่ยจะเหลือเพียงแค่เท่าไหร่ครับ มันก็จะเหลือ4นั่นเอง ถ้าเราคิด5แบบนี้เนี่ยแปลว่านก1ตัวเนี้ยก็ต้องเป็นนินจาละ แยกกันมาเกาะถูกไหมครับซึ่งเป็นไงครับมันเป็นไปไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยเราก็พบว่าโอเคมันเป็นไป ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราก็ไม่ใช้วิธีนี้นะครับ ตอบ เท่านี้เอง ก็อย่าลืมคิดตามหลักความเป็นจริง หรือถ้าไม่มั่นใจก็ตรวจสอบการคิดย้อนกลับก็ได้นะครับ